ก็บอกซ่านเคียงใหญ่ในไซส์ด้วย เคียงใหญ่ผมบ่ไซส์ได้ยกไปอยู่ ก็ไปเทก่อนเนาะ โอ้นั่งพักเลย
นั่งพักไปได้บ่หามนกได้ นกบ่เป็นจ้าเอ้ยลูกฝรั่ง
ลูกพลังบ่
โอ้ยพอแล้วพอน้อย ลูกเจ็ก ลูกเจ็กลูกเจ็ก อ่าแล้วให้มันใหญ่ไวได้น่ะตีเพิ่น นกน่ะแม่ โอ้ย
โอ้ตีเกกับบ่ตีเนาะ
นั่นน่ะเรียกกับบ่เต็ง
ตีเกกับบ่ตี
ครับ เดี๋ยวไปบวชเด้อไปบวชนำ
ไปขึ้นทำจากไปสังกะรี
จังกะลีเนาะจังกะลีน้อย
แม่เขาเบื่อหน้าให้โนดไปอยู่ทางไหน
อยู่สวนแต่กรีดยางมืดค่ำ
โอ้เจ้าแก่สวนยางบ่
อยู่พื้นอยู่ข้างเอ้ยวัดว่ากันยังบ่ได้ไป
ปีละสองเทื่อ
ไปหาหน่อไม้อยู่ภู
โอ้ยอยากไปเป็นจักรีนะ
ไปหาหาหน่อไม้พร้อมหมดนี่
หน่อไม้ออกบ่
แม่
อ้ายไม่ได้ไปลินเนาะมื้อนี้เนาะ หาหน่อไม้ผมเนาะ คนจักรีหาหน่อไม้
ไปหมดป่าไม้พุ่นแหละเนาะ
ใส่ไหนล่ะใส่ไหมลูกพี่พี่พี่ใส่อยู่พี่ เออ
เออเออ
ต่อยไม่ไปรีดน้ำบ่
ฮะ
ต่อย
ไปอยู่ได้ มาพอครับ
อ่าเดี๋ยว
มาอยู่นะมีรถไปรับอยู่นี่นะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้
ย่างบ่ได้หรอ
คือบอกรถเข็นไปลากเอามา
เจ็บขา ย่างบ่ได้
คือบอกเสือกไปลากเจ้าวาดประชามา
<laughs> แม่ก็กูบอก
เออ
เอารถยนต์ไปลากกันแล้วบุขึ้น
ลากมาเลยนะ
พวกเอวเนาะ
เออ
ใส่ผ้าคลุมนะคะคือว่าปวดขายืนบ่อยากได้ว่าซั่น
ขี่ซาเล้งมาแล้วแล้ว อืม อ่าใส่เลยใส่เลยยาย
ลืมเออเอาใช้น้ำหลัง
เออเอาใส่
มันหลายอันอ่าได้ขอกั้นนะโหย อันใดเขาก็จะใช้เลือด คนโจ๊กเขาบอก
ทางนั้นมีใส่อยู่
บ่ตกได้
ไม่ได้โจ๊ก
ครับ
ไปขึ้นรถ ไปบุษกรีนะ เออ
แล้วได้การแล้ว สอนมันมาดี คนที่ดีมันเดินนี่เลย อืมเก่งจังเลย เก่งจังเลย
เลยบอกยาย เจ้าพูดเหาะลงบอก
แค่ว่านะใช่ไหมลูกมา
ถามมันเราจะเหาะได้
อ่าสาธุ
ที่เห็นกับเขาตอนเข้าไปอาบน้ำไปได้จวงกันน้ำหาย
เขาว่าเจ้าอาวาสประชามีมาเด้อ
บ่มาเป็นบ่
เออ
ไม่ใช่ตาลาย
อ้าย
มาเลย
ต้นตาลายกัน
อยากแล้ว
ตัว
เอกว่าภาคดอกบัวนั้นจะเย็นเราอยู่ได้
เศรษฐกิจ
ภาคใส่ไปอาจจะ ข้าวพ่อเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
อ่าสาธุ
นั่งใส่ไหมลูก
ใช่นักเรียนครับ
ใส่แม่แม่ใส่แม่แม่
อ่านักเรียนสาธุ พูดนะลงไป อ่ะหลวงพ่อคุณเนาะ <laughs> เออ
ว่าอะไร
ไม่ได้อาศัย
ใช้ลูกศิษย์พี่พวกนี้บ่
ทั้งสองเลยค่ะ
มาต้องได้ป่านนั้นเลยที มาต้อง
สามกำลังสิมาอีกอยู่
ได้มียิงหมดได้ได้ค่าดองดอกสิพี่
แม่นเลยฉันสู้พ่อมันนั่นแหละ
เอ อ ไม่เท่าแล้วสิได้นำ <laughs> โอ้มาแล้วเจ้าอาวาสภาษาเออเจ้าเทิงกูมาทางนี้
มานี้แล้วบนท่านอาจารย์เลยขี่รถมา
โอ้ ว้าย
บนท่านอาจารย์ที่หันดี
บ่ซ้อมเยอะเหรอขึ้นเร็วหาอยู่ไปทางไหนอยู่สิ
โอ
ขึ้นมาวิทย์แล้ว
้ย
บ่
เพื่ออาบน้ำอาบท่าเลย
เพื่อแต่งตัวโล่เนาะ
ไปแล้วเล่า ครับเพื่อล่อเพื่ออย่าง
อะไรท้าไผ ท้าประชาบ่เพิ่นมีมาเด้อ แม่นใช่ค่อยนี่ก็ได้จ้ะ
<laughs> ยายเขาบอกทาเมื่ออาจารย์ที่ชันเมื่อบ่เขาบอก
เออ ใช่
อาจารย์ที่ชันเมื่ออยู่บ่เหรอ
แต่ว่าลุกบ่ได้บัดนี้ก็เจ้าว่า
อาจารย์บนได้นะอาจารย์ยายหินมันกายเรามาพุ่นอ่ะ อาจารย์ ยายแล้วนั่งอยู่นั่นเราบนกายแล้วมาบนเรื่อง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ยังเราเอาน่ะ
อ้าวใช่ได้ได้เหรอ
ก็ลืมบ่
เราลืมนะมาใช่ได้ได้เหรอ
นี่บ่ยาย
ไม่ใช่แล้ว
เออ หรือถุงหนึ่งเหล่านั้น
เดี๋ยว วัดประสามีมาเด้อว่าเขาว่า
บ่มาก็ลงทุนแล้วแหละ
เออ ไปตามหลังเอาเด้อบ่ไปกันแล้วไปวัดเพิ่นเอา เพิ่นลุกบ่ได้ว่ะ อ้าวใจเย็นตา